ฮะ
ไม่เอาของเหรอ
ไม่เอาของเหรอ พี่เนทถามพี่ไบร์ทไม่เอาของเหรอ หรือว่ามีแค่นั้นของ
ไม่ไฟไหม้
ไว้นี่เล่นแรงไว้ไม่ไปเอาไปเอาของแล้วเหรอเนถามว่าไปเอาของเหรอ มีของอะไรมาเปล่า
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ขนมนมเนยที่ให้ไปก็ไม่มีใช่ไหมหมดแล้ว
มันมาจากไหนเยอะแยะวะ
ตั้งแต่เช้าแล้วไงไม่ได้ทำ
ฮะ
ก็เอามาอะไรได้ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทมาแตกข้างนี้
ช่างมัน
ไม่สดแล้วเว้ยเดี๋ยวนี้
หนังไหมเนี่ย
มา
เอาเหรอขี้เกียจเอา
แต่งตัวน่ารักแล้ว
วันนี้ไปดูหนังปะ
อะไรนะคะ
อ๋อบอกบอกจะไปดู
อ๋อเนทเหรอคะ
เพื่อนดูหมดแล้ว
เออเพื่อนดูหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะ
ไปดูอีกรอบดิ
ยิ่งกลัวพี่ไอกับป้าปอจะแบบมาพูดอ่ะมา
เล่าให้ฟัง
ทับ
แบบมา
ก่อน
ทับทับ
spoil อ่ะเออมาแกล้งอ่ะมันต้องรีบไปดูละ
นี่ไงเพื่อนข้างๆอ่ะ ทับถมเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ล้างเลย
อย่าเพิ่ง
หยุด
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวไปดูเอง
หนังยาวเหรอไบร์ทมันถึงดึกขนาดนั้น
ยาวเหรอ่ะ
ก็ไบร์ทกลับมาตั้งเที่ยงคืนนะ
กี่ชั่วโมงอ่ะ
มันมันฉายช้าใช่ไหม
ฉายช้า
ว่าดูกี่โมงเหรอ
สามทุ่มจะครึ่งแล้วไหมอ่ะ
โอ้ยดูดึกอ่ะ
เอาเหรอ
อ๋อ
เข้า
เข้า
เออ
ตั้งแต่สองทุ่ม
โฆษณา
สามทุ่มอ่ะได้ดูอ่ะสามทุ่ม
โฆษณา โฆษณาอีกแหละ
ไม่เป็นไรหรอกโรงหนังพี่เนทอยู่ใกล้บ้าน
ไปถ่ายข้างนอกเวลาแสงสวยนี่
ได้แล้วแต่แต่ร้อนปะล่ะ
ไม่ร้อนหรอกเดี๋ยวพอเข้าไปข้างนอกก็ไปเลย
เอา
เอ้า
เออก็อยากได้ถ่าย <laughs> อยาก
ถ่ายก็อ้อยก็ถ้าแสงสวยก็จะถ่ายแล้วก็เออไปทีเดียว
โอเคโอเคโอเค
เหมือนถ่ายแบบอยู่
ไอ้เสียวฟัน
แบบอะไรอะแบบว่า น้องเปรี้ยว
แบบ
หนังสือไงถ่ายหนังสือ
หนังสืออะไรคะ
เออหนังสือที่ขายเอ๊ะเออมันออกเมื่อไหร่อะ
หนัง
พฤษภา
วันเสาร์
กุลสตรีเหรอ
โอ้
เฮ้ยสกุลไทย
อืม
เฮ้ย
กุลสตรี
กุลสตรี
สตรี
กุลสตรีสภาอ้าวก็
ก็ใกล้แล้วสิ
นี่ไงอีกสองวันก็พฤษภาละ
ก็ใกล้แล้ว ดูเหมือนจะไกลๆนะ
เอาเหรอยี่ยี่ยี่สิบเก้าแล้วเหรอ
ยี่สิบเก้าแล้วลูกใช่
พรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนแล้วเงินเดือนออกแล้ว
ออกตั้งแต่เมื่อวานนะ
จะปิดไฟเลย
เฮ้ยพวกหนูออกห้ายี่ห้า
ออกตั้งแต่เมื่อวานนะของพี่ ออกแล้ว
หมดยังมาแบ่งกันใช้หน่อยยังไม่ออกเลย
เหมือนเรามั้ง
พรุ่งนี้วัน
เอา
เปิดกระโปรงทำไม
วัน Thursday
วัน Thursday
พรุ่งนี้วันพักผ่อน
พรุ่งนี้พักผ่อนยาววันจันทร์วันอาทิตย์
พรุ่งนี้พักผ่อนเหรอคะ
ว้ายพ่อแม่จ๋าลูกหล่น
เนทมีถ่ายละครไหม
ไม่มีนี่พฤหัส
แต่ไม่ไปอัดเสียงไง
อ๋อ
อ๋อ
ได้พักผ่อนกันเหรอคะ
ใช่
ทำงานค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่วันเขาหยุดกันนี่วันแรงงานอ่ะ
แล้วทำไมยืน
ไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดเป็นควายหยุดวันพืชมงคล
แรงว่ะ
ไม่ใช่คือหยุดวันพืชมงคลไม่หยุดวันแรงงาน
อ๋อ
แรงว่ะ
เอาจริง
แล้วหันไปทางนั้นด้วยนะ
หมอแรงว่ะ
ตกใจเลยอ่ะ
ไม่ใช่ก็เป็นเหมือน
เป็น
พี่โอ
เป็นวัวเป็น
เป็น
ตกใจ
ควายไงวัน
ควาย
พี่โอตกใจเลย
เออตกใจหันมาทางนี้พอดีอืม
หมายถึงข้าราชการ
แตก
เจ๊หายไปไหนมา
ทำ
แตก
อ๋อเหรอ ไปไหน
ไปรีสอร์ทที่จันทร์
เหรอ
หนีเที่ยวแล้วพี่เต้
จันทลุ
จันจะเลย
อ๋อ
อันทารุปาคา
จันทบุรี
เฮ้ยพี่เต้เป็นเจ้าของรีสอร์ทเหรอ
ลูกจ้างมั้ง
เอาวันหลังจะได้ไปเช่าอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ไปขออยู่ฟรีเลย
เอา
คนกันเองใช่ไหมพี่เต้
เอโอเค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 เนทเป็นพยานนะโอเคโอเคได้ได้ได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
มีคลิปเป็นหลักฐานด้วยเว้ย
เอ๊ะไฟไหม้ที่ไหน
อะไร
ไฟไหม้ว่ะเอ๊ะ ทำไมที่อย่างนี้ตื่นง่ายอ่ะ
เออพี่ปลุก
เป็นไรอ่ะ
เออที่เราปลุกไม่ตื่นอ่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่ตื่น มันเป็นโรค
อ่ะมองไม่
ใบรักษาได้ทุกโรค
พี่ไบร์ทไปแกล้งพี่เอเมื่อกี้พี่เอหลับอยู่พี่ไบร์ทไปตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้
อ๋อ อ๋อพี่เอ
พี่เอ
อ๋อนึก
นี่นี่อยู่
ตกใจ
เอมุก
นี่อยู่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอเนี่ย
อ๋อ
ถ้าจะถ่ายกัน
ชื่อเอเนี่ย
ถ้าจะถ่ายกันตามรูเอวขนาดนั้น
ต้องห้ามให้เขาจับแบ็คตรงนี้นะไม่งั้นเธอ
ขาแตกแล้วอ่ะ
จับแพ้กันไง
โอ้ยแตกแตกหนักกว่าเดิมอีกเดี๋ยวจับ
อ่า
เมื่อกี้นี่แตกหนักกว่านี้อีกนี่จับแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
ส่องกระจกดิมันแตก
ตรงกลางแตกอ่ะ ถ่ายเสร็จแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
คนผมเยอะเนี่ยอย่างนี้
อันนี้ก็ลูกผมแบบ
ไม่รู้จะไว้ตรงไหน
มันแย่งกันอยู่ใช่ไหม
เบื่อว่ะ เบื่อคนผมเยอะ
เออ
อุ้ยโทษ
นี่อยากไปโกนลูกผมออกกันนะ
โกนทำไมอ่ะ
ว้ายลูกผมเยอะมากเลยอ่ะลกหน้าผากอ่ะ
เดี๋ยวสักพักไม่มีผมแล้วจะบ่นหาลูกมัน
โอ้น่ารักดีเวลาผมขึ้นน่ารักดี
ไม่มันชี้อ่ะ มันไม่ใช่ลูกผมแบบเหมือนคนแบบที่แบบเป็นรูปเป็นทรงอ่ะ มันชี้โดชี้เดอะไรเงี้ย
เออ
หาได้
ได้ได้
ใคร
อ่ะ
ไม่ไม่ต้องมันรูใหญ่ไป
ทำไมอ่ะ
ถ่ายรอดดิ
ชอบถ่ายตามรูเลยกลางขาให้ถ่ายรอด
เฮ้ยเหยียบตีน
เหยียบเท้าดิ ไปเฉียบ
อ้าว ก็ดีดีไม่ดีเหรอ
เก่ง
อ่า
พี่จริงจังกันไปปะ
ดูจริงจังมากเหมือนเล่นหุ้น
เล่นหุ้นเล่นหุ้น
เอามุกเอามุก
ทั้งพี่ทั้งน้อง
ดี
เพลินสมใจยังเพลิน
ลบยังเนี่ย ลบให้ยังเนี่ย ลบให้ยัง
โอ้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 
มันต้องลบทำไมเรา
ลบไม่เล่นนาย
ไว้ส่งไว้ส่ง
ลบแล้วจะเชื่องเครื่องของฉันค่ะ
เครื่องของฉันจ้ะ
ก็โหลดจะไปส่งแบบได้เลยนะ ได้การผ่านด่านอะ
แต่เอาของเน็ต
เลอโหลดของเนทแล้วให้เนทส่งคำขออะไรไม่รู้
อะไรอะแคนดี้ครัชเหรอ
เออแล้วเนทไม่เล่นอะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ไว้ทำแบบพี่สมัครหลาย ๆ อัน เสร็จแล้วก็ส่งเอง
แล้วนี่ตกใจว่าเพื่อนเนทเยอะมาก
ขอ ขอตัวเองส่งตัวเอง
เหรอ
คือเพื่อนในเฟซเนทเยอะไง
ส่งเอง
อ๋อ
ของตัวเองมีหกคน มาอิจฉาอีก ยืมไอดีไหมล่ะ ยืมไอดีเล่นไหมล่ะ เพื่อนเยอะนะ
โอ้ยเล่นไปไกลแล้วไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มันคือเกมอะไรวะเห็นมาชวนใน
ถึงไหนละ
Facebook อยู่เนี่ย
มันผ่านไม่ได้เข้าใจไหมมันล็อกไว้อะ
อะไรอ่ะ
แล้วเขาผิดไหม เขาผิดเหรอ
เอ้ยต้องช่วยดิ
เออเนี่ยต้องช่วยดิจ้อยถูก
อะไรวะ ไม่โหลดไว้แล้วก็ไม่ทำอะไรไง แล้วคือหนูก็แบบโหลดไว้ทำไม
นั่นแหละ
ไปส่ง
เอาไว้ถูกของ
ตลกอะ
เอาเอาของเพื่อนโหลด
เหมือนพี่จอยอะ ฉันยังผ่านไม่ได้แกส่ง
เสร็จยัง
เมื่อกี้ไงเห็น teaser
ให้ฉันหน่อย
ขอแบบจะเป็นจะตายเลยอ่ะ
ของหนังอยากไปดูไง
อืม
จะลุกแล้วนะ
นี่อะไร
ไอรอนแมน
เอา
อะไร
ไอรอนแมนไง เนี่ย
ไอรอนแมนเด่นเด่นทุกภาคเลยนะ
หล่ออ่ะ ขนาดแก่แล้วยังหล่อเลย
เก่งเก่งทุกภาคเลยไอรอนแมน
กัปตันอเมริกาก็หล่อ พี่ตอก็หล่อ
ทอก็รอ
ตอเขาชื่อว่าตอ ใครนะผู้หญิงก็สวย
เปลี่ยนมุมมา
โอ้ย ดี
ดี
จะทำละ
จะหลับแล้วจะหลับแล้ว
จริงจะทำ
กลับบ้านนี้พร้อมหลับมาก
ปะ
เมื่อวานไฟไหม้บนทางด่วน
เออ
เออ
ใช่มากเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เซ็งเลย
ทวิตเลย
ตอนพี่ผ่านอะหมด
อยากได้รูปคู่อ่ะ
พี่เมย์พี่เมย์ทวิตใช่ปะ
ทั้งคันแล้วอะ
อยากได้รูปคู่ด้วย
หมดทั้งโครงแล้วอะตอนผ่าน
เหลือแต่โครงเลยดำ
หลับอะหลับบนรถเลยอะ
คือรอรอจอดนิ่งอยู่นั้นน่ะนะ
ฮะ
เป็นซากเลย
ปลุกยีว่างหลับเลย พี่เมย์ในรถ รถขยื่นปลุกด้วยนะ
ดีนะ
เนาะ
โอ้โห
เนทไม่ไป
ตอนตอนตอนไบค์ผ่านไฟยังไหม้อยู่ไหม
เออ
อะไรนะ
ดับแล้ว
เอาเหลือแต่โครงนะ
ปออะไรนะห้าสองสองปะ
จะกดอะไรนะ
ห้าสองสอง
อย่าไปซื้อนะวันเนี้ยเอ้ยพี่เนตฝันยัง
อ๋อ
ก่อนแล้วกัน
จะออกกันนะวันมะรืนนี้เดี๋ยวไม่เจอกันละ
ลืมแล้วอ่ะ
เอา
เอาไปตีเป็นหวยได้อีกเลย
งั้น
นี่นึกไม่ถึงเลยเนี่ย
ขอขอขอภาพคู่นะคะ
เอาพี่ไบร์ทไม่แน่นะ
จะให้ถ่ายภาพคู่ไหม
ขอรูปคู่ด้วยลูกคู่คู่
อ๋อเชิญเชิญเชิญเอาอ๋อจะรูปคู่ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวก็ได้ขอ
ยังคือยังไม่ได้คู่เลย
ไม่บอกเนี่ยได้ขอโทษดีถ่ายรูปตัวเองเดี๋ยวไปงั้นไง
เดี๋ยวก็ดี
เอาเดี่ยวเดี่ยวคู่คู่ไง
อ่าใบด้วย
เอาทั้งเดี่ยวทั้งทั้งคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้
ใบเดี่ยวใบเดี่ยวใบ
อ่ะพี่ไบร์ทเดี่ยวด้วยลูก เมื่อกี้เขาได้เนทเดี่ยวไปแล้ว
จะขอภาพคู่
ครูส่งครู
เซิร์นเซิร์นค่ะเซิร์น
ครูจ๋า เพื่อนเพื่อนให้เผื่อเผื่อเพื่อนด้วย
เข้าไปเลย มีคนมายัง
ไม่งั้นเพื่อนก็จะไปแคปเอาแถวนั้นนะ
ได้ตอนนี้เราไม่ถ่าย
แสงดีดีอ่ะ
เฮ้ย
แสงดีจริงๆ เชิญเชิญเชิญ
มาเดี๋ยวใส่หัวเรา
แต่แสบตา
ไว้ไว้ถ่ายอยู่แล้ว ต้องการภาพต้องการภาพขวางหรือภาพตั้ง
แสบตา
ใบเดี่ยวด้วย
เดี๋ยวจะตัดออกนะ
อืมยิ่งหนักกว่าเก่าปะล่ะ
มันไส้
เฮ้ย
จะแหว่งกว่านี้ใบเดี่ยวด้วยใบ
ขอร้องตัดเลย ตัดเลยนะ
ห้อยแล้วมัน
ยืนเลย มือไม่มีเรียน
ได้ หมุนให้หน่อยความระยะไม่ตัวเองจะเอา
เมื่อยแล้วเดี๋ยวก่อน
สลับข้างเลยสลับสลับข้างกันเลยลูก
มันทางนู้น แหม
นี่ไงลองฝั่งนี้ดิอาจจะสวยก็ได้
แสบไม่แสบตาด้วย
มันไม่เห็นตัวทั้งหมดอะ
แสงฝั่งนี้แสงจะไม่แสบตา
คือเรามองไม่เราไม่ได้เราไม่รู้
เนี่ย
ไหนลองดูเอามาใหม่
ความลึก
มา
อะไรเอาเอาตายก่อนเร็ว
เดี๋ยวจะถ่าย
โอ้อย่างนี้โอเคประมาณนี้นะ
โอ้ยมืดสนิท
เหรอ
เนี่ย bye bye เลยค่ะ
เมื่อสนิทสิสายหน้า
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
ไม่มีทางอ่ะ ทางเนี้ย
เดี๋ยวตัวเองเข้าไป
ถ่ายอยู่ว่า
ขอถ่ายรูปคน
ถ่ายแบบรัวๆแล้วดีลิทออก
เอาใครจะถ่ายรูปคู่รีบๆเข้าเร็วด่วน
เอาด้วย